สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม บ่ายนี้ก็จะมาตัดกิ่งทุเรียนต้นนี้นะครับ กิ่งมันจะเฟื้อยนะครับ จะถึงดินแล้วนะครับ กลัวว่ากิ่งหลักจะฉีกนะครับ ถ้ากิ่ง ที่ปลายเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ มันงามเกินนะครับ งามเกิน ก็เป็นทุเรียนมูซันคิงนะครับ เนี่ย กิ่งเฟื้อยเลยนะครับ ลมมาก็ ปั่นไปปั่นมาเนาะ บิดไปบิดมา ตัดออกนะครับ ตัดออก วันนี้ผมจะตัดกิ่งไหนก่อนนะครับ ก็เป็นกิ่งนี้นะครับ ตัดกิ่งนี้ออก ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ ตัดเลยนะครับ นี่นะครับ ให้มันขยับขึ้น ส่วนกิ่งนี้ ตัดตรงนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ตัดตรงนี้เนาะ กิ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตัดเลย นี่มันจะเด้งขึ้น นะมันจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กิ่งพวกนี้ ก็ตัดกิ่งล่างนะครับ ตัดตรงนี้ออกเลย นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ จัดทรงพุ่มมูซันคิงนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็กิ่งที่มันชี้ลงนะครับ กิ่งที่มันชี้ลงแบบนี้นะครับ ตัดออก กิ่งที่อยู่ด้านล่างเนาะ นะครับ ตัดออกไป ดูกิ่งครับ เฟื้อยลงยาวมากนะครับ งามเกินนะครับ งามเกิน กิ่งอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นำออก ตัดออกไป นี่ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็เป็นไงครับ ควรจะตัดไหม เนี่ยเฟื้อยลงมานี่ครับ จะถึงดินแล้ว ก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ ผมตัดตรงนี้เลยนะครับ นี่ตัดตรงนี้เลย นี่ที่มันแยกออกมานะครับ ตัดออกไปนะครับ เดี๋ยวเก็บกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ ถึงดินแล้ว ถึงดิน เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกนะครับเอาตรงนี้ออกนี่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้มันเด้งขึ้นเนาะ ตรงนี้ออกนิดนึง ขยับขึ้นแล้ว ส่วนกิ่งนี้ ออกเลยนะครับ กิ่งนี้ก็มานี่ ออกไป ส่วนกิ่งนี้นะครับ ที่มันพาดมาตรงนี้เนาะ เอาออกเหมือนกันนะครับ โอ้บัง นี่ครับ ออกไป กิ่งนี้ด้วยนะครับ เยอะไปนะครับเยอะจริงๆนะครับ ตัดออก กิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ กิ่งนี้ กิ่งนี้จะไปทับตรงนี้นะครับ นี่เอาออก กิ่งนี้ด้วยนะครับ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหนะครับ ตัดออก ตรงนี้ด้วยนะครับ เล็มออก ออกนี่ กิ่งนี้ ทั้งลง นี่นะครับมีฝนตกมาแล้วนะครับอีกหน่อยฝน มันจะเป็นพายุเนาะช่วงพายุฤดูร้อนนะครับ ถ้ากิ่งมันหนาไปเนาะมันอาจจะมีปัญหานะครับ กิ่งนี้ออกเลย นี่ให้มันเด้งขึ้น นะครับ เดี๋ยว ถ้ามันยาวมากๆเดี๋ยวเราค่อยมาตัดปลายนะครับ ตัดปลายแบบนี้นะครับเนี่ยเรียกตัดปลายเนาะเราจะตัดช่วงไหนก็ตัดนะครับ มันอาจจะมีกิ่งที่ออกมาอย่างนี้เราก็มาตัดปลายตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวกิ่งมันจะดีดขึ้นเนาะ นะครับ นี่ตรงนี้ เป็นไง เนี่ยตรงนี้มันเฟื่อยลงนะครับตรงนี้มันก็เฟื่อยลงต่ำมาเนาะ เอาออกเลยนะครับ เริ่มบางนะครับ <laughs> บางแล้ว เนี่ยนะครับกิ่งที่มันเฟื่อยลงมานะครับ ตรงนี้ถึงไหม กิ่งนี้ถึงไหม โอ้ถึง อ๊บ อ้าว ตัดออก ข้างล่างเนี่ยครับกิ่งที่มันดันเข้าไป กิ่งนี้ เยอะเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ กิ่งที่มันลงมานะครับ กิ่งที่เปื้อยลงมาตรงนี้ โอ้จะถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ถึงอยู่ ปึ๊บ ครับตัดเลย เนี่ย โอ้ บางสักหน่อย นี่ครับ <laughs> เยอะเลยนะครับ กิ่งยาวๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่ตัดออก มันก็ต่ำนะครับเปื้อยลงดิน กิ่งชี้ลงไปนะต้องไปไล่ตัดออกอีกนะครับ ชี้ลงไป ตัดเลยนะครับ กิ่งนี้มันอยู่สูงอยู่ มุมนี้ นี่ข้างบน นี่ครับมันหนักนะครับมันหนักกิ่งประธานเนี่ยมันเฟื้อยลงมาเลยครับ หนักตรงนี้ จะได้ไม่ต้านลมนะครับ ให้มันกลางๆบางๆ กิ่งนี้ยังมีหลายกิ่งอยู่ซ้อนกันอยู่ นี่นะครับ ตรงกลางออก ตรงนี้ บางยัง ตรงนี้ด้วยกิ่งหนึ่ง โอ้โห บางแล้วนะครับบางแล้ว นี่ เดี๋ยวนั่งดู นี่ครับ เริ่มเป็นทรงนี้เนาะ ยาวเกินนะครับ ดินจะนุ่มมากนะครับ ดินนี่นุ่ม นี่ครับ ดินนี่นุ่มมากๆนะครับ มุบมุบนะครับ ผมก็ใส่ยิบซ้ำให้เนาะใส่ยิบซ้ำให้ แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ มาตัดกิ่งมูซันคิง ที่มีกิ่งยาวเฟื้อยนะครับ ยาวเฟื้อยมากๆเลย นานๆเราจะมาตัดแบบนี้ทีหนึ่งนะครับ พอมันออกมาเนาะเราก็ปล่อยให้มันสานกันต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งหลักแล้วนะครับเนี่ยถือว่าเป็นกิ่งหลักแล้วเนาะ ต่อไปมันออกมาก็ปล่อยให้มันขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ